ด้วยกันวันนี้นะครับ อพยพบทที่19ข้อที่8ข้อที่9นะครับความหมายวันนี้เราจะมาดูบอกว่าเมื่ออยู่ท่ามกลางทะเลทราย เขาสามารถที่จะพิชิต ความ กันดารความจำกัดของทะเลทราย โดยพระเจ้าที่อยู่กับเขาอย่างไร นี่คือเนื้อหาบทที่1มองทะเลทรายแบบอียิปต์ เห็นไหมครับ ในความเชื่อ ของคนอิสราเอล แม้พระเจ้าพาเขาออกมาจากอียิปต์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าในจิตใจนั้นยังมีอะไรบางอย่างเกี่ยวพันกับ วิธีมองแบบอียิปต์เมื่อเจอทะเลทรายเนี่ย สภาพของทะเลทรายในแง่ของภูมิศาสตร์นะครับปลูกพืชปลูกอาหารดำรงชีวิตไม่ได้ นะครับสองในท่ามกลางทะเลทรายเนี่ยน้ำ จำกัด นะครับ ทรายอาจจะเยอะแต่น้ำไม่มี ถ้าพูดถึงอากาศล่ะครับที่ทะเลทรายจะมีอากาศตอนวันเนี่ยร้อนจัดแต่กลางคืนเนี่ย หนาวจัด อาหาร ทะเลทรายเนี่ย ไม่มี อาหารหรือที่สำหรับเพาะอาหาร เวลาเรามองแบบคนอียิปต์และไม่ต้องสนใจพระเจ้า หรือคนอียิปต์มองอิสราเอลเมื่ออยู่ท่ามกลางทะเลทราย หรือคนอิสราเอลที่พระเจ้านำเขาออกจาก อียิปต์มาอยู่ท่ามกลางทะเลทราย ใจที่คิดแต่ ความต้องการของมนุษย์ดิน ที่คุ้นเคยในความสมบูรณ์แบบอียิปต์ เขาจะมองเห็น สิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ และมีบทสรุปบอกว่า ตายแน่ๆทุกอย่างคือความจำกัด แต่เราเห็นบอกว่าพระเจ้า เป็นผู้ที่ทำให้ สิ่งที่จำกัดเหล่านี้ กลายเป็น สิ่งที่ไม่จำกัดโดยพระเจ้าที่สถิตอยู่กับเขา เราได้เห็นหลักฐานบอกว่า พระเจ้าสนับสนุนโมเสสเมื่อเขาเอาไม้เท้าชี้ไปที่หิน น้ำได้พุ่งออกมาจากแหล่ง ที่เขาไม่คิดว่ามันจะมีน้ำในทะเลทราย แต่มี ตาน้ำ เพราะพระเจ้าให้เขาค้นพบแหล่งแห่งความจำเป็นก็คือมีน้ำ สำหรับดำรงชีพในตอนกลางวันที่ร้อนจัดพระเจ้า เป็นเสาเมฆก็คือมีเมฆหนาสำหรับบริเวณที่ คนของพระเจ้าอยู่ก็คือพระเจ้าติดแอร์โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าไฟ กลางคืนล่ะครับ พระองค์เป็นเสาเพลิง ความหนาวเหน็บ ที่เกิดจากการที่ เราไม่คุ้นเคยในสภาพปัญหาแบบนี้พระเจ้าโอบอุ้มโอบกอดเราไว้อยู่เอเมนไหมครับ เราจะเห็นบอกว่าเมื่อ เราไม่ได้มองทะเลทรายแบบอียิปต์ พระเจ้าได้ ให้ยืนยันบางอย่างบอกว่า เราสามารถมองเห็นความจำกัดโดยพระเจ้าผู้ไม่จำกัดและพระองค์ได้ให้หลักฐาน ทุกอย่างในความเป็นไปไม่ได้ ของทะเลทราย แต่เป็นจริงที่ทำให้เขามีชีวิต แม้แต่ฝ่ายเนื้อหนัง อย่างเช่นอาหารที่ไม่มีพระเจ้าผลิตอาหารจากสวรรค์ก็คือมานา ในความเป็นทะเลทราย โดยมีพระเจ้าแห่งคำสัญญา แบบเดียวกันเราได้เห็น ภาพที่ เขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้คุณมองดีนะครับอันนี้เป็นหลักฐานถ้าเกิดว่าเราอยู่ในทะเลทรายเราเห็นบอกว่าถ้ามีพระเจ้า พระเจ้าจะเลี้ยงดูเราอย่างสมบูรณ์โดยความสมบูรณ์ของพระเจ้า ไม่ใช่ความจำกัดของสิ่งแวดล้อมที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ บางทีคริสเตียนเรากำลังถูกทดสอบให้ มองทะเลทรายแบบคนไม่มีความเชื่อ มีหลักฐานไหมครับ ดูโคลา ดูโคลา โคลาได้แสดง หัวใจและจิตวิญญาณ แบบไม่ต้องมีพระเจ้าขณะที่โมเสสขึ้นไป พบกับพระเจ้า40 วัน เขาพูดกับตัวเองและประชากร ผู้นำต่างๆบอกว่า พูดยังไงครับ พระเจ้าได้ทอดทิ้งเราแล้ว โมเสสที่พระเจ้าใช้พาเราออกมาจากอียิปต์แล้วเวกทะเลแดงแล้วมาอยู่ท่ามกลางทะเลทรายหลังจากนั้นเขาก็หลบไปพักผ่อนกับพระเจ้าและตอนนี้เขาอาจจะหายไปอยู่สวรรค์แล้วปล่อยเราออกจากอียิปต์มาตายที่ทะเลทราย ถ้างั้น ถ้าพระเจ้าทิ้งเราผู้นำทิ้งเรา เรากลับไปตายที่อียิปต์ดีกว่าฉะนั้น เขาเริ่มต่อว่าพระเจ้าต่อว่า ผู้นำซึ่งพบกับพระเจ้าที่บนภูเขา แล้วเขาก็รวบรวมว่าถ้าเรา จะไม่ตายเรา จะกลับไปอียิปต์ ที่อียิปต์มีรูปเคารพก็คือพระแห่งความสมบูรณ์ก็คือพระโค เขาก็เลยรวบรวมเอาทองคำหรือสิ่งที่มีค่าที่สุด มาหลอมเป็นโคทองคำ แล้วก็กราบนมัสการกำลังเฉลิมฉลองกันอยู่นะครับโมเสสลงมาจากภูเขาพอดีมาเจอสภาพแบบนี้ โอ้โหพี่น้องรู้ไหมเขาเรียกว่า โคลา บูชาพระของอียิปต์ก็คือทองคำ เราจะกลับไปมีชีวิตหรือถ้าตายก็ไปตายที่อียิปต์ตอนที่โมเสสขึ้นไปเอาพระบัญญัติของพระเจ้า ก็บ่น และอยากกลับไปตายอียิปต์และตายจริงๆตอนนั้นนะครับแต่ตอนนี้นะครับพระธรรมตอนนี้นะครับเฉลยธรรมบัญญัติบทที่1นะครับพูดถึงว่ากลุ่มคนที่ หลงเหลืออยู่นะครับ นะ มีคนบอกว่า เนื่องจากว่าคนเยอะมีเรื่องเยอะพระเจ้าก็เลยเสนอให้ มีการบริหารจัดเป็นหัวหน้าแต่ละเผ่ามีหัวหน้าหาคนที่มีความชื่อเสียงดีแล้วก็ ประชาชนไว้วางใจเป็นหัวหน้า ช่วย จัดการเรื่องราวในแต่ละกลุ่มคือบริหารเริ่มบริหาร12คนเนี่ยเป็นตัวแทนเข้าไปสิ่งที่พระเจ้าสัญญาในคานาอันกลับออกมา10หัวหน้า10เผ่าสารภาพความไม่เชื่อ ว่าพระเจ้าจะนำพาพวกเขาเข้าไปยึดครอง พูดถึงอะไรครับ กำลังพูดถึงในดินแดนทะเลทรายเนี่ย พระเจ้าไม่พอใจคนอิสราเอลที่บ่น ต่อว่า นะครับ พระเจ้า แล้วก็โมเสสจริงๆเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็คือว่าเนื่องจากเขาบ่นมากเนี่ยทำให้โมเสสนี่อารมณ์เสียมากๆนะจนกระทั่ง ไอ้พระเจ้าตรัสบอกว่าไอ้พวกที่บ่นและไม่เชื่อเราเนี่ยเราจะไม่ให้ใครเข้าไปสัก คนเดียวเลย ถ้าพูดง่ายๆผมอยากจะให้เรามองเห็นบอกว่าในการมองทะเลทรายแบบคนอิสราเอลมีอิสราเอลสองประเภท ประเภทที่พออยู่ในทะเลทราย นะฮะก็ไม่มีความเชื่อแสดงออกแบบนี้แล้วแต่มีอีกพวกหนึ่งแม้อยู่ในทะเลทรายเห็นการทรงนำของพระเจ้าเห็นการเลี้ยงดูของพระเจ้านะครับนะไอ้พวกนี้เรียบร้อยแล้วแต่เวลาจะมองไปในอนาคตเขากลับแสดงความไม่เชื่อเหมือนกัน พระคัมภีร์บอก บันทึกบอกว่าพระเจ้าโกรธ ลูกๆของพระองค์ที่ไม่มีความเชื่อ มันเป็นข้อคิดอย่างมากๆว่าท่ามกลางความกันดารวิธีมองของเราเนี่ยกำหนดอารมณ์ของเรา และ กำหนดสิ่งที่พระเจ้าอยากจะทำท่ามกลางพระสัญญาของพระองค์ ในหัวใจของเราด้วยถ้าเกิดหัวใจของเราไปเจอความปัญหาความกันดารและเราไม่เชื่อความสามารถของพระเจ้าที่จะดูแลจัดการปัญหาที่เราเผชิญอยู่ ความไม่เชื่อแบบนั้นเนี่ย ก็คือ ผมไม่เชื่อว่าพระเจ้าสามารถที่จะดูแลลูกๆของพระองค์อย่างพวกเราได้ เราจะจัดการชีวิตของเราเอง วิธีคิดแบบตัวเองจะต้องมีวัตถุสิ่งของมีน้ำมีอากาศที่บริบูรณ์ควบคุมได้แบบอียิปต์เนี่ย มันมีอยู่นะ เห็นไหมแม้แต่ดำเนิน ในคำตอบมาเรื่อยๆแต่เวลาจะเผชิญปัญหาใหญ่ก็ยังจะต้องถูกเยียวยาในความเชื่อต่อไป แต่ว่าเรากำลังมองเห็นบอกว่า ถ้าเราจะไปชิดทะเลทรายไม่ให้ทะเลทรายไปชิดคุณ จิตวิญญาณของเรา จะต้องเป็นแบบไหน คนที่ เป็นผู้นำ ในการฟังเสียงพระเจ้าเลยถ่ายทอดเสียงของพระเจ้าก็คือโมเสสแม้แต่ผู้นำคนเดียว ที่มีความเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าพูดสิ่งที่พระเจ้าทำสิ่งที่พระเจ้าอยากจะทำแผนการของพระเจ้าและความสามารถของพระเจ้า มนุษย์ ที่มีเนื้อหนังแบบโมเสส แต่พูดแบบที่ พระเจ้าเป็นและพระเจ้าอยากจะพูดก็คือเป็นตัวแทนของพระเจ้าแม้แต่คนเดียวนะ บัญญัติ10ประการ พระเจ้า ได้ให้โมเสสบอกกับโมเสสว่าขึ้นมาหาเราที่ภูเขาซีนายและพระเจ้าประทานถ้อยคำของพระเจ้า อย่างแรกที่เราจะพิชิต ทะเลทรายหรือความกันดารได้ จะกันดารขนาดไหนในภายนอกแต่คุณต้องมีความสมบูรณ์แห่งถ้อยคำแห่งชีวิตที่พระเจ้าตรัสกับคุณ โมเสสเป็นคนเดียวถ้าพูดถึงชีวิตของเราเนี่ยมันจะมี ในแต่ละวันต่างๆครับมุมมองชีวิตเข้าใจไหม มันจะเป็นมุมมองชีวิตแบบไม่ใช่เป็นโมเสสนะ มันชอบเอ๊ะเงินเดือนขนาดนี้มีหนี้สินขนาดนี้นะครับแล้วก็สถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้จะรอดไหมเนี่ย มันมีนิสัยแบบไม่ใช่แบบคนที่เจอพระเจ้าแบบโมเสสอ่ะเป็นอิสราเอลทั่วไปที่บอกว่าตายแน่ตายแน่เนี่ยนะมีอยู่ในชีวิตของเราเนี่ย นะส่วนที่เป็นโมเสสที่ชอบฟังพระคำพระเจ้าฟังแล้วไม่หลับนี่มีอยู่ นะฮะแต่ว่าเวลาฟังพระคำพระเจ้าปั๊บเนี่ยนะฮะ ฟังไม่เก็ตนะฮะเขาเรียกว่าความเป็นอิสราเอลที่ มองแบบตาเนื้อ มีอยู่นะ ฮะฉะนั้นขอให้นึกถึงว่าถ้าจะไปชิดทะเลทรายได้จะต้องมองมุมที่ทำให้เราหิวกระหายถ้อยคำพระเจ้าอยู่ต่อพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับเราผ่านถ้อยคำได้นั่นแหละครับคือโมเสสสองนะครับเราจะเห็นบอกว่า โมเสส เขาอยู่ในตระกูล เลวี ตระกูลเลวีเนี่ยเป็นตระกูลที่พระเจ้ามอบหมายที่ทะเลทรายเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าระบบ ในการเจอรักษาชีวิตกับพระเจ้าฉะนั้นพระเจ้าจะให้บทบัญญัติในการเต็นท์นัดพบหรือพระพาที่พบพระเจ้าพูดง่ายๆกำลังจะบอกว่า ในกันดารวิถีหรือทะเลทรายเนี่ย ที่เราจะพบกับผู้ที่ ทำให้ทะเลทรายทำร้ายชีวิตของเราไม่ได้ เราต้องเปิดพื้นที่ฝ่ายจิตวิญญาณของเรา โดยพระสัญญาของพระเจ้าที่เราจะพบกับพระเจ้า ระบบพระพาซึ่ง ต่อมา เต็นท์นัดพบหรือพระพาต่อมาก็คือวิหาร ต่อมาสำหรับคริสเตียนก็คือคริสตจักรที่ร่างกายเรานะครับพระเจ้าประทับอยู่ด้วย เอเมนไหมครับที่เราจะเจอพระเจ้าเรื่อยๆเอเมนไหมครับท่ามกลางกระแสของโลกนี้นะครับวัตถุสิ่งของโรคภัยไข้เจ็บโควิด -19 มาเนี่ย นะฮะสถานการณ์ต่างๆแบบนี้นะครับได้เขย่าแต่เรา ในท่ามกลางแบบนี้ทะเลทรายแบบนี้เรามีที่ที่เราจะพบกับพระเจ้า วิธีที่ จะทำให้พิชิตความสมบูรณ์ในอนาคตจะต้องไม่ลืม กลายเป็น3เทศกาล3เทศกาลนั้นที่ เราจะต้องไม่ลืมและลูกหลานเราจะไม่ลืมได้ยังไงก็ต้องมีเขาเรียกวาระในการเฉลิมฉลอง3เทศกาลนั้นคือเทศกาล รอดด้วยเลือดก็คือเทศกาลปัสกา ก็คือเรารอดจากอียิปต์มาได้ยังไง เรามีชีวิตรอดมาจากอำนาจของซาตานอียิปต์โลกและตัวเองที่ยึดแต่วัตถุสิ่งของได้โดย อะไร เรารอดจากการเป็นทาสด้วยเลือดเทศกาลเป็นก็คือพระเจ้าจะทรงนำและมีถ้อยคำของพระเจ้าเลี้ยงดูจิตวิญญาณของเรา แต่ว่ายิ่งกว่านั้นนะครับเมื่อเทศกาลเพ็นเทคอสต์หมดไปเนี่ย มันจะมีเทศกาลแห่งการฉลองการเก็บเกี่ยว ถ้าหากเรา มี สายตาจิตวิญญาณ ที่มองโดยสุดยอดฝ่ายจิตวิญญาณ อันดับหนึ่งของคนที่รักษาก็คือผู้นำอย่างโมเสส ตระกูลของเขารับพระพรก็คือเลวีได้ทำให้เกิด ระบบ ที่ทำให้เจอพระเจ้าสม่ำเสมอ นะครับ แล้วก็3เทศกาลที่ลูกหลานจะไม่ลืม คุณจะสามารถพิชิต กันดารวิถีหรือทะเลทราย ได้ แบบคนอิสราเอล ท่านนำมาใช้อย่างพวกเราก็คือว่า เราจะพิชิตทะเลทราย และไม่ให้ทะเลทรายแห่งวิกฤตการณ์โควิดเศรษฐกิจสุขภาพพิชิตเราได้เพราะว่าข่าวประเสริฐที่ท่านมี ทำให้พิชิตทุกอย่าง และ คำตอบแบบนี้จะมีผลในอนาคตถึงลูกหลานอย่างแน่นอน ผมไม่รู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับคุณเรื่องอะไรแต่เป็นถ้อยคำที่ล้ำลึกอย่างแน่นอน เพราะมันยืนยันคำตอบจากปัจจุบันแม้เราอยู่ในทะเลทราย เรามองเห็นความรอด แบบเทศกาลปัสกาในอดีต และเรามองเห็นเทศกาลอยู่เพิงเทศกาลเก็บเกี่ยวครั้งยิ่งใหญ่ที่จะไปถึงลูกหลานอย่างแน่นอน วันนี้พวกเราที่ฟัง พระสัญญาของพระเจ้าและยึดพระสัญญาของพระเจ้า เราได้เรียนรู้บอกว่า ถ้าหนึ่งคนแบบโมเสสก็เพียงพอแล้วที่ตระกูลทั้งตระกูลจะรับพระพร แม้แต่คนเดียวและตระกูลเดียวที่ยืนหยัดเชื่อมต่อกับพระเจ้าทั้งประเทศ อิสราเอลลูกหลานของเขาได้รับพระพร ถ้าเกิดว่าอิสราเอลฝ่ายวิญญาณอย่างเรา ยึดมั่นในเรื่องเดียวกันโลกทั้งโลกจะรับพระพรเมื่อเรามีพันธกิจที่จะประกาศเรื่อง ชัยชนะที่ทำให้เราพิชิตทะเลทรายแบบนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพร ถ้อยคำของพระองค์